สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนี่สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ร้านหมูกระทะย่านลำลูกกา
ร้านหมูกระทะลำลูกกานะครับอยู่คลองแปด
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
เรียก <laughs> เออใช่เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็คือเจอพี่เกมบางกำครั้งแรก ก็จะเป็นสปอนเซอร์ท่อเรานะ เมียเนย ถูกหรือเปล่า
เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
<laughs> รอเลยนะผมนะโอเคนี่เดี๋ยวเราก็ให้ดูบรรยากาศ เพื่อนก็ตอนนี้เราก็ ถ้าเลี้ยงหมูกระทะแล้วกันนะ เอาเป็นว่าผมขอท่อเพิ่มสองใบจากเลี้ยงหมูกระทะนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับนี่ก็วันนี้ก็จะเป็น พี่เนยนะครับ เมียเกม พี่เกมผัวเนยถูกไหม นี่ยังคงคิดทบทวนได้ไหม
ยังทบทวนอยู่เลย
<laughs> นี่นะครับก็เป็นว่ากินหมูกระทะชิวๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเลี้ยงอะไรเพราะเมื่อกี้ก็วนหาอยู่นานพอสมควรนะ ใช่ไหม
หนึ่งทศวรรษได้
เออนี่ก็ธรรมดาเรียกได้ว่าคู่นี้ขยันมากนะครับผมเลยอยากได้แฟนแบบนี้บ้างจังเลยนะ ไม่มีแฟนนะดิ
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่มีแฟนนะ
โสดครับ
โสดเกรงใจคนคนข้างหน้าบ้างนะโอ้โห ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ท่อเนี่ยซื้อที่ไหน ทัก
ซื้อที่ไหน
ทักที่ไหนท่ออ่ะ
ท่อผมเหรอ
เออ
เข้าเฟซพิมพ์เกมบางกำก็เจอแล้ว
เกมบางกำผู้ติดตามสามหมื่นนะ โดยประมาณสามหมื่นใช่ไหม
สามหมื่นแล้ว
เออ
สามหมื่นแล้วตอนนั้นยังไม่สามหมื่นเลยนะ
เฮ้ย ตอนที่ให้ตอนที่ให้ผมใบแรกอะ
ตอนที่พูดอ่ะ
แปดพัน
เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพัน
จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้แล้วนานแล้ว
ผมจำได้ผมจำได้เพราะผมทักไปเออ ก็เลยได้มา ผมถามหน่อยคิดยังไงถึงให้ผมใบแรกอะ
ฮะ
คิดยังไงถึงให้ผมใบแรกอะ
คิดผิด
โอเคงั้นแยกย้ายเราเล่นนะครับนี่ โอเคพี่เนยย่างไปกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่พักผ่อนบ้างเลยนะ คือจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกหลงมาคลองแปด แล้วเขาก็มาซื้อของพอดีไหม จะกินสดๆเลยนะ
จะกินสดๆเลย
กินโชว์เลยอ่ะ
เลย
<laughs> ก็ต้องโชว์หน่อยแล้วเลยอันนี้กุ้งนะครับ เขาเรียกว่าเพลงก็ค่อนข้างจะดังนะครับก็เป็นร้านนี้แล้วกัน ร้านก็ใหญ่พอตัวนะครับเป็นแบบกว้างๆนะ ไหนๆก็ขนาดนี้แล้วต้องกินโชว์ตั้งหน่อยแล้วแหละเออ
ไม่มีจาน
ฮะ
ไม่มีจาน
อ่ะปามาเพื่อนแล้วอ่ะ อ่ะจัดไปเรียกได้ว่าเราก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรเพราะว่าเรามากันมืดแล้วนะ อันนี้ก็เวลาเท่าไหร่ หนึ่งทุ่มจะสองทุ่มแล้วร้านปิดสามทุ่ม กินพอไหมชั่วโมงเดียว
เหลือเฟือ
หมายถึงในโต๊ะเหลือใช่ไหม <laughs> อ่าส่วนท่อของพี่เนยเนี่ยก็จะเป็นเฟซไหนนะ
ไอเสียเจ๊เนยค่ะ
ไอเสียเจเนยก็คือ Facebook เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อันเนี้ยว่างใช่ไหมที่ตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแต่อันนี้ตอบชั่วโมงละหนึ่งนาที
เดือนละคน ผมตอบไม่ไหวมันเยอะมันเยอะจริง
<laughs> คือ ใช่ก็เรียกว่าคันถ้าเราตอบงานจริงๆอะถ้าเราขยันอะ มันมันขี้เกียจนะ มันแค่เอาแบบว่าพอประมาณก็พอเนาะ
มันไม่มีเวลาทำเอาไม่มีเวลาตอบด้วย
ใช่
ถ้าเราตอบลองคิดเรา เราตอบสิบคนแล้วสิบคนตั้งคำถามกลับมาสิบคน เราต้องมีเวลาว่างมาก ไม่งั้นเราก็ต้องให้ใครตอบ
คือ คือตอบจริงๆมันตอบได้แต่เวลาที่เราผลิตอ่ะมันอาจจะไม่ทันใช่ไหม
เราไม่อยากจะบอกลูกค้าไว้ว่ารอสองสามเดือนนะครับ
<laughs>
เราก็เลยไม่ตอบเลือกที่จะไม่รับดีกว่า
เอาแบบนี้สั่งผ่านผมเลย จากสองเดือนเหลือเท่าไหร่
สองอาทิตย์
แต่เหลือสองอาทิตย์ยังมีคนบอกว่า นานใช่ไหม แอท บี เอ็น เก้าเก้า ศูนย์รวมเกมครบจบทุกวงจร ฝากถอนบริการรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลย และผมบอกเลยว่าใครไม่มีบัญชีธนาคาร มีบริการฝากถอน True Money Wallet ด้วย และที่สำคัญเนี่ย เกมเขาอัปเดตใหม่ทุกอาทิตย์มีให้เลือกมากกว่าพันเกม ใครคอเกมก็ไปเจอกันได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมแคปหน้าจอนี้ไป หรือว่าบอกมาจากช่องอาโคยน้อยเพราะเขายังมีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโปรโมชั่นจุกๆอีกมากมายเลยครับเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆสนใจอยากร่วมเล่นเกมก็ add ไปได้เลยครับผมที่ แอท บี เอ็น เก้า
ยอด
ขออนุญาตนะคะเอาเอากล้องเลยนะพี่
ครับผมจัดไปครับ <laughs> รู้
ไปลง YouTube เหรอพี่
ใช่ครับผม อ่า
ช่องอะไรอะพี่
อาโคยน้อย
ฮะ
อาโคยน้อย
อาโคยน้อย
อ่ะคุย
เคยดูป่ะไม่เคยนะ
ใช่เดี๋ยวผมไปติดตามพี่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วที่ไม่เคยไม่งั้นเดี๋ยวเขารู้หมดว่า ท่อไม่แรงเนี่ย บอกเลยนะครับผมนะว่าท่อเดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อนกินอันเนี้ย
ไม่ผมผมไม่ใช่เด็กแว้นผมไม่ใช่เด็กแว้น
ใช่สิเรามันระดับหัวใจใช่ไหม
ตามแล้วพี่
โอเคครับ ก็คอยตามมาว่าระหว่างปลายสั้นกับปลายยาวมันต่างกันยังไงอันนี้ถามก่อน
ปลายยาวท่อดังกว่า
พยายามเข้าดังกว่า
ไม่ได้ติดตามนะ
อ่า ไม่ติดตาม
number one โอเค ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอกินกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันตอนเสร็จครับผมไป
Coming in that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on. The way you level on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el Oh yeah, ya, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วเรียกได้ว่าเราก็จะกลับแล้วนะ ก็ฝากไว้ด้วยกับท่อ
ท่ออะไรอะ
เกมผัวเนย เนยเมียเกม ท่องสิบรอบก็ยังจำไม่ได้ นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เรียกได้ว่า
เน้น เน้นห้าสาม
ในหน้าสามห้า
รถเชงใครจะเอาทักเจเนยได้
ร้อยร้อยสิบ คือบอกเลยว่าซื้อของเจเนยอย่าถูกกว่าใช่ไหม
ถูกกว่าเยอะครับ
ก็เหมือนกับซื้อโลโก้เลยนะ
ไวด้วย
ไหวด้วยอ่ะอ่ะถ้าซื้อของเกมบางกำ กี่วัน
โอ้ก็มีเดือนนะครับตอนนี้
มีเดือนหนึ่ง
ใช่มันติดท่อพวกลูกเจ็ดสิบแปดสิบอะไรพวกเนี้ยมันนาน
ก็คือร้อยยี่สิบห้าที่ว่าลูกสี่วาล์วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมก็ติดนะ
ใช่ ฮะติด
ผมก็ติดนะ
อันนั้นของปอนเป็นนี้ไงงานเนยอะงานเนยจะไวกว่าเพราะว่าไม่ได้ว่า
ไม่ใช่ติดอย่างอื่นดิ
ติด <laughs> นั้นมันติดอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อมันติดอยู่แล้วนะ
ฮะ ของเขาแค่รู้กันโซเชียลเขาก็รู้กันหมดนะ
อืมเฮ้ยพี่น้องพี่น้อง
อ๋อ
เอาเป็นว่าใครไม่รู้อะจำไม่ได้ เยอะนะ
ถ้าติดวงการนี้ติดแล้วออกยาก
<laughs> โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครจะซื้อท่อก็เฟซพี่เกมบางกำ ส่วนถ้าเกิดอยากได้ท่อไวๆหรือว่าสเปคที่คล้ายๆกันก็ ไอเสียเจเนยเอ้ยไม่ใช่ดิ
หึ
เจเนย
ถูกแล้วเอ๊ะ
ไอเสียเจเฟซนะ เฟซนะ โอเคนะผมนี่ก็ไอเสียเจเนยนะครับก็จะขึ้นไว้ตรงนี้ ไปคือเขาคือเขาไล่แล้วนะ
เขาไล่แล้ว
ครับผม โอเคครับ ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับนี่ทำไมท่อท่อเนยแรงกว่าท่อเกมอ่ะ
มันก็ต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
<laughs>
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.